สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง นางวิสาขามหาอุบาสิกา ตอน อดีตชาติ ของ วิสาขา บุคคลในโลกนี้ ตั้งใจชอบไว้ กล่าววาจาชอบ งานชอบด้วยกาย ผู้มีการสดับมาก ทำบุญไว้มาก ในชีวิต อันมีประมาณน้อย ในมนุษย์โลกนี้ บุคคลนั้น เป็นผู้มีปัญญา เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสวรรค์ ความไม่ประมาท เป็นยอดแห่งกุศลธรรมทั้งปวง ที่เป็น ประชุมรวมลงแห่งธรรมทั้งหลาย ดุจรอยเท้าแห่ง สรรพสัตว์ ทั้งหลาย ในชมพูทวีป ย่อมประชุมรวมลงในรอยเท้าช้าง ฉะนั้นบุคคลใด ที่ไม่ประมาท ความคิดคำพูด และการกระทำของบุคคลนั้น ย่อมถูก ต้องตามรอยในธรรม ของ พระอริยเจ้าทั้งหลาย หากเรามีความไม่ประมาท ฝังลึกอยู่ในใจแล้ว เราจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และมีชีวิต ที่สมบูรณ์ บริบูรณ์ ซึ่งความไม่ประมาทที่แท้จริงนั้นคือ การมีสติ อยู่ที่ศูนย์กลางกายตลอดเวลา ใจหยุดนิ่งอยู่กลางธรรมะ กลาง พระรัตนตรัย หากทำได้อย่างนี้ก็ได้ชื่อว่า เป็นผู้มีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาท เป็นชีวิตที่ปลอดภัย และมีชัยชนะ แท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน สัมมาทิฏฐิสูตร ว่า บุคคลในโลกนี้ตั้งใจไว้ชอบ กล่าววาจาชอบ งานชอบด้วยกาย ผู้มีการสดับมาก ทำบุญไว้มาก ในชีวิต อันมีประมาณน้อย ในมนุษย์โลกนี้ บุคคลนั้นเป็นผู้มีปัญญา เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสวรรค์ หนทางไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ต้องเริ่มต้นที่ความคิด คำพูด และการกระทำที่ถูกต้องดีงามคือ มีสัมมาทิฏฐิเป็นพื้นฐาน ก่อนกายวาจาใจต้องสะอาดบริสุทธิ์ เพราะสวรรค์เป็นดินแดนอันเป็นทิพย์ มีความละเอียดและประณีต ใจของบุคคลผู้ปรารถนาสวรรค์ ต้องละเอียดประณีตตามไปด้วย อีกทั้งต้องสั่งสมบุญไว้มากๆ บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข ความสำเร็จในชีวิต และจะส่งผลให้เราได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์โดยไม่ยาก แม้จะสั่งสมบุญเพียงชั่วสั้นๆในโลกมนุษย์ แต่การเสวยผลบุญในสวรรค์มีความยาวนานกว่าโลกมนุษย์ยิ่งนัก ครั้งนี้เรายังคงติดตามเรียนรู้เรื่องราวของอดีตชาติของมหาอุบาสิกาวิสาขากันต่อ ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่าขณะนี้มหาอุบาสิกาวิสาขาได้ไปบังเกิดเป็นเทพนารีในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี เป็นอัครมเหสีของท้าวสุนิมมิตเทวาธิราช ด้วยความที่สั่งสมบุญมาอย่างดีไหม ท่านจึงเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไป เพราะได้เป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน เป็นนักสร้างบารมี ไม่หวาดหวั่นในสังสารวัฏ และในแต่ละภพแต่ละชาติที่ผ่านมา ท่านไม่เคยประสบความลำบากหรือตกต่ำในชีวิตเลย เนื่องจากได้ดำเนินชีวิตบนเส้นทางที่ถูกต้องดีงามมาโดยตลอด ตามปกติของบุคคลทั่วไปที่ได้บรรลุอริยธรรมเบื้องต้นแล้ว จะต้องลงมาเกิดในโลกมนุษย์อีกอย่างมากไม่เกิน7ชาติ แต่มหาอุบาสิกาวิสาขาจะไม่ลงมาเกิดในโลกมนุษย์อีก เพราะบุญในตัวของท่านมีมาก จะเสวยทิพยสมบัติอันยาวนานในเทวโลกชั้นต่างๆ อย่างเดียว จึงเป็นผู้มีบุญเพียงไม่กี่ท่าน เท่านั้น ที่ทำได้อย่างนี้ จากนั้น ท่านจะทำฌานให้เกิดขึ้น จนได้สำเร็จเป็น พระอนาคามีบุคคล และไปบังเกิดในพรหมโลก ท่านจะไปทำพระนิพพานให้แจ้ง ในชั้นพรหมโลกนั่นเอง ภพชาติในอดีตของท่านคือ ครั้งหนึ่ง ท่านบังเกิดเป็นพระธิดา ของพระเจ้ากรุงพาราณสี เป็นผู้มีรูปโฉมงดงามกว่าใครในชมพูทวีป อีกทั้งเป็นผู้มีปัญญาฉลาดหลักแหลมมาก พระประยุรญาติจึงขนานนามพระนามว่า สุเมธาหมายถึง ผู้มีปัญญาดีทางด้าน พระเจ้าสุรุจิ ทรงมี พระโอรสพระนามว่า สุรุจิกุมาร เมื่อทั้งสองพระองค์เจริญวัยขึ้นแล้ว พระราชบิดา ของทั้งสองฝ่าย ต่างมีประสงค์จะให้อภิเษกสมรสกัน พระเจ้ากุรุจิ ทรงส่งอมาตย์พร้อมบรรณาการมากมาย ไปกรุงพาราณสีเพื่อสู่ขอพระนางสุเมธามาอภิเษกเป็นอัครมเหสี ของพระโอรส ขณะที่พวกอมาตย์ ยังอยู่ในระหว่างการเดินทางนั้น พระเจ้าพาราณสีตรัสถามพระเทวีว่า นางผู้เจริญอะไรหนอ เป็นทุกข์ อย่างยิ่งของมาตุคาม พระเทวีกราบทูลว่า ข้าแต่ทูลกระหม่อม ความหึงหญิง ที่ร่วมสามี เป็นความทุกข์ของมาตุคาม เจ้าข้า ด้วยความรักในพระธิดา พระราชบิดา จึงตั้งพระทัย ที่จะช่วยปลดเปลื้องทุกข์ของพระธิดาสุเมธา โดยทรงประสงค์จะให้พระธิดา เป็นมเหสีเพียงคนเดียว
ดูแลตัวเองได้ทุกวันจากภายใน
ของ พระเจ้า สุ รุจิ เมื่อพวกอมาตย์เดินทางมาถึง พระเจ้าพาราณสี ทรงต่อรองว่า หากสุรุจิราชกุมาร ปรารถนาพระธิดาสุเมธา ก็ต้องอภิเษกกับนางเพียงผู้เดียว ฝ่ายอมาตย์ได้ส่งข่าวกลับไปยังพระเจ้า สุรุจิ พระราชาตรัสว่า ราชสมบัติของเราใหญ่หลวง มิถิลานครมีอาณาเขตถึง7 โยชน์ กำหนดแห่งชัยชนะที่พระองค์ได้รับก็กว้างขวางถึง300 โยชน์ อย่างต่ำสุด ควรจะได้สตรี 16,000 นาง พระองค์ จึงไม่ยอมรับคำต่อรองของพระเจ้าพาราณสี ฝ่ายพระกุมาร สุรุจิเพียงได้ยินกิตติศัพท์ รูปสมบัติของพระนางสุเมธา ก็ปรารถนา นางมาเป็นคู่ครองเพียงคนเดียว จึงบอกพระราชบิดามารดาว่า จะขออภิเษกกับนางเพียงผู้เดียวเท่านั้น โปรดเชิญนางมาเถิด พระราชบิดาไม่ประสงค์จะขัดพระทัยพระราชกุมาร ทรงส่งทูตไปอัญเชิญพระนางมาพร้อมด้วยบริวารขบวนใหญ่ แล้วทรงอภิเษกพระนางให้เป็นมเหสี ของพระกุมาร ทรงแต่งตั้งพระกุมาร ให้เป็นพระราชา พระนางสุเมธาทรงครองรักกับ สุรุจิมหาราชตลอดมา 10,000 ปี พระนางก็ยังไม่ทรงกำเนิดพระโอรสหรือพระธิดาแม้แต่องค์เดียว ต่อมาชาวเมืองประชุมกันในท้องพระลานหลวง เพื่อทูลอ้อนวอนให้พระราชาทรงหารัชทายาทองค์ต่อไปว่า การที่พระองค์ทรงมีพระเทวีพระนางเดียว เป็นการยาก ที่จะให้ กำเนิดรัชทายาท ธรรมดา พระราชกุล ต้องมีหญิงอย่างน้อย 16,000 นาง พระองค์ โปรดรับสั่งสตรี เหล่าอื่นเถิดพระเจ้าข้า พระราชา ก็ยังคงยืนยันไม่ปรารถนา จะครองหญิงอื่น เพราะไม่ต้องการ ตระบัดสัตย์ ใน สิ่งที่ให้ไว้กับพระนางสุเมธา พระนางสุเมธาทรงสดับพระดำรัสนั้น ก็ดำริว่า พระราชา มิทรงนำหญิงสตรีอื่นมาเลย เพราะพระนางทรงเป็น คนจริง แต่เรานี่แหละ จะหามาถวายพระองค์เอง พระนางจึงรับสั่งให้อมาตย์ นำสตรีแรกรุ่นจากเชื้อพระวงศ์ 1,000 นาง จากเชื้อขุนนาง 1,000 นาง จากเชื้อเศรษฐี 1,000 นาง จากนางระบำผู้ชำนาญในการฟ้อนรำทุกอย่าง 1,000 นาง รวมเป็น 4,000 นาง ซึ่งล้วนแต่เป็นที่เห็นชอบของพระนางทั้งสิ้น เมื่อหญิงเหล่านั้นอยู่ในราชสกุล 10,000 ปีก็ยังไม่สามารถให้กำเนิดพระโอรสหรือพระธิดา พระนางจึงคัดหญิงชุดใหม่เข้าไปถวายอีกถึง3 ชุด ชุดละ 4,000 นาง แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถกำเนิดพระโอรสพระธิดาได้ จนล่วงไป 40,000 ปี รวมกับเวลาที่พระเจ้าสุรุจิทรงอยู่กับพระนางสุเมธาก่อนนี้ 10,000 ปี เป็น 50,000 ปี ครั้นเวลาผ่านไป 50,000 ปี พระราชาจึงตรัสบอกพระเทวีทั้ง 16,000 นางว่า พวกเธอจงบวงสรวงหรือทำพลีกรรมเพื่อขอบุตรเถิด เมื่อพระเทวีทั้งหมดต่างปรารถนา พระโอรสจึงพากันนอบน้อมเทวดาบำเพ็ญวัดต่างๆตามที่ตนนับถือ แต่ก็ยังไม่มีใครให้กำเนิดพระโอรสพระธิดาอยู่นั่นเอง พระนางสุเมธาอัครมเหสีเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่ตนจะต้องบวงสรวงเทวดาเพื่อขอบุตร ครั้นถึงวันขึ้น15 ค่ำ พระนางทรงตั้งพระทัยสมาทานอุโบสถศีล ประทับนั่งเหนือพระแท่นอันมีสิริ ทรงตรึกระลึกถึงศีลอันบริสุทธิ์ของพระนางทีละข้อทีละข้อด้วยความปลื้มปิติ แล้วตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาให้ได้เทพบุตรผู้มีบุญจุติลงมาเกิดเป็นโอรสของพระนาง และด้วยเดชแห่งศีลของพระนางสุเมธา พิภพของท้าวสักกะเกิดอาการสั่นสะเทือน ท้าวสักกะทรงตรวจดูด้วยทิพยจักขุ ก็รู้ว่าพระนางสุเมธาผู้มีบุญญาธิการปรารถนาพระโอรส จำเราจะต้องหาโอรสผู้มีบุญมามอบเป็นบรรณาการแก่พระนาง เมื่อทรงเลือกเฟ้นหาว่าที่พระโอรส ผู้มีบุญเสมอกับ พระนางสุเมธา พระอินทร์ทอดพระเนตรเห็น นพการเทพบุตร ผู้ได้สั่งสมบุญไว้อย่างดีแล้ว จึงเสด็จเข้าไปเชื้อเชิญนพการเทพบุตร ให้จุติไปเกิดเป็นพระโอรสของพระนางสุเมธา ส่วนเทพบุตร จะได้รับคำเชื้อเชิญหรือไม่ และเทพบุตรท่านนี้ มีประวัติการสร้างบุญอย่างไรบ้าง เราจะได้ศึกษา กันในครั้งต่อไป ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ